โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับนี่ครับผมปีเตอร์แมนแล้วก็นี่ครับโจล่งครับนี่แล้วก็
อาจารย์สมปองครับ
มหาสมปองครับผมอาจารย์สมปองครับผมนี่ครับผม วันนี้อะไรนะเขาจะมาขอรับบัตรคุณปีเตอร์เหรอไหนขอฝากผลงานเพลงหน่อยได้ไหมว่ามีเป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้นะครับก่อนที่จะเกิดการรับพลังหมัดของปีเตอร์นะครับเพราะพลังหมัดเขาแรงมาก ส่งโซเชียลสถานทั้งปัตตภี
ครับสุดยอด
วันนี้ผมยอม
มีบังอาจนะ
เจ็บตัว เพื่อที่จะให้คนรู้ว่าความกล้าหาญของผม มันพร้อมที่จะปะทะแรงแรงหมัดของปีเตอร์ ผมโดนชาวโซเชียล หรือโดนโดนมองอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าปั่นผมเยอะมาก แต่ไม่เป็นไร วันนี้ผมสู้ไหมคุณแล้วผลงานเพลงผมกำลังจะปล่อยวันที่สาม
นี่นะครับเพลง
ธันวาคมเพลงรอ
คุย
คอย
เอ้า
รอคอย
รอคอยไม่ปากหลุดปากเลย
รอคอย รอคอยนะครับ
คุณอ่านว่าอะไรผมให้คุณอ่านใหม่ทีนึงเนี่ย
ซูมดีๆ ดูดูดูก็รู้ว่าเป็นวอแหวนเอ้ยออ่าง
ใช่เหรอ
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะฝากผลงานเพลงนี้ของพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่จะปล่อยวันนี้แล้วอยากให้ทุกคนไปดูกันก็ดูหน้าหน้าก็รู้แล้วว่าใครมาเล่นบ้างอยากให้ทุกคนไปฟังเลยครับวันนี้แรงรับพลังหมัดของปีเตอร์ ทุกคนอยากเห็นกันเยอะมาก ผมมาเจอปีเตอร์ วันนี้ผมมาเจอให้คุณเห็นแล้ว แล้วก็ถ้าผมคุณเห็นแล้วได้โปรดไปช่วยสนับสนุนผมเถอะไปช่วยไปช่วย ไปช่วยฟังเพลงผมเยอะๆ ใน J O E L N G ที่จะปล่อยแล้ว แล้วก็ปีหน้าผมชุดใหญ่กับระดับประเทศระดับโลกผมมีไปเล่นแน่นอน ไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องแบบอะไรผมเลยรอดูแล้วก็ใจคนไทยคนหนึ่งเท่านั้นเอง ผมมาให้คุณเห็นวันนี้ช่วยสนับสนุนผมเถอะครับแต่ก่อนจะต่อยพระฮะพระอาจารย์สมปองฮะ
ถูกต้องอดีตพระมหาสมปองหรืออาจารย์สมปองในตอนนี้ต้องให้ของป้องกันตัวหน่อย เพราะว่าโอ้โหหมัดเขาธรรมดา
ฮะ
คเตสิคเตสิกิงการณาคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ เป็นคาถาป้องกันภัย
ก็กันกันยังไงจะกันยังไง
โอ้โห เอาไปอมไว้ในปาก
จริงปะ
เขาต่อยปุ๊โอ้โหเดี๋ยวดูภาพเลยแล้วกัน เอาอ้าปาก
เอาเลยเหรอ
เอาเลยไหม
เอาเลยสิรออะไรอ่ะ
เอาเลยนะ มา อันนี้ตัวถือให้
อื้อหือมัน
หืมเป็นไงพูดก่อนก็ได้
มันจะกลืนลงกูกลัวกลืนลงคอมากเลย
อย่าให้มันลงนะ อันนั้นมันจะมันต้องยุ่งยากกันเยอะเลย เอามา
มา
เอาจริงเลยนะเอาแล้วกระเด็นออกกำลังคิดอยู่เนี่ย
อย่าให้ไอ้นี่ครับตอนนี้องค์ของขังมาแล้ว
นี่นะครับ เตรียมพร้อมนะครับ ผมจะอมของขลังแล้ว อันนี้พูดตรงๆตะกรุดหลวงพ่อออสวัดสายไหม เราไม่ได้ลองของนะครับ แต่วันนี้ผมเดินทางมาด้วยความบริสุทธิ์ เดินทางมารับพลังหมัดของปีเตอร์เดกแมน ผมสายมู ขอให้พระอาจารย์ทุกทุกดวงทุกองค์ มาลงที่ตะกรุดนี้ หลวงพ่อออสวัดสายไหม เขาบอกว่ากันกระสุนได้กันอะไรไม่ดีได้ แต่ดูวันนี้จะกันหมัดปีเตอร์ได้ขนาดไหน ผมเชื่อว่าเจ็บแน่นอน แต่หวังว่ามันจะไม่ทำร้ายตับไตไส้พุงผม ก็เพื่อเพลงผมรอคอยอ่ะผมพร้อมแล้วปีเตอร์บอกไอ้เชี่ย
มา
จบความจบ
พูดโจลงโจลงพูดมานานแล้วแหมไม่เหมือนในในคลิปเลย
เอ่อจบความรอคอยแล้วครับผมฮะ
เชฟ
มาครับ โอ้
สุดยอดมากครับผมสุดยอดมากครับ
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดครับโอ้โหผมว่าโอ้โห
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
โอ้
โอ้เก่งมากครับผมเก่งมากครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นี่ตะกดอาจารย์อะไรเนี่ยมาเกิดมาขนาดนี้
มันออกอะดีออกอะดีแล้ว
อาจารย์
ฮะ
อาจารย์ออสออก
อาจารย์ออส
อาจารย์ออสวัดสายไหม
ถ้าเข้าไปมันจะเรื่องใหญ่นะ Mr.
สุดยอดครับ
Fight
กระเด็นออกอะไรเยอะครับผม ถ้ากระเด็นลงคอเนี่ยมันจะเป็นปัญหาครับ
เรื่องใหญ่
เฮ้ย
เรื่องใหญ่เลย
ผมมีความสุขมาก
โอ้สุดยอดครับผม สุดยอดมากครับผมวันที่
ผมชอบมาก
วันนี้ครับวันที่ 3 นะครับผม เพลงรอคอยครับผมสามธันวาครับห้ามพลาดนะครับ
กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะ
เดี๋ยวดูท้อง
ฟังกันเยอะครับ
ดูท้องผมก่อน
นะอื้อหื
เฮ้ยแต่แข็งแรงนะเนี่ย
อ
แข็งแรงมากนะลูกเป็นลูก
ทำไมฟิตเนสปะเนี่ย
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
เลยนะครับ
เจ็บนะฮะ แต่เราบอกเลยว่ามีความสุข มันเป็นความสุขที่ปิติ I love this I love this ฟังเพลง
ไปครับไปครับผม ผมจะขาดใจตายเลยผมขำ